วัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแอสตาชุดว่ายน้ำประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ใน ID ของผมเองเซิร์ฟไทยนะครับเซิร์ฟไทยวันนี้ฮะ พลังแอสตาผม ระดับ 79,501 แต่จริงๆอ่ะถ้าอัพดาวเต็มกับผมอัพ level skill ผมจะไประดับที่ 83,000 นะครับ 83,000 เลยนะครับผม level skill อ่ะอัพขั้นหนึ่งมันบวกประมาณ 30ถ้าสมมุติบวก 1 2 3 4 4 แล้วมี 4 skill 1 2 3 4 30 คูณ 4 แล้วก็คูณ 4 ไปอีก มันจะได้เท่ากับ 480 480 แล้วนะ 480 บวก 79,500 ก็จะเป็น 79,981 79,981 ยังไม่พอฮะ ถ้าเกิดเสริมแกร่งไปอีก ขอบคุณสำหรับสมาชิกด้วยนะครับถ้าเกิดเสริมแกร่งไปอีกเห็นบวกตรงนี้ไหมครับ บวกตรงนี้ 1,596 บวกไป2ทีฮะเพราะว่าเราขาด2ดาว บวกอีก1596แล้วก็บวกอีก1596มันจะเป็น 83,173 ครับแอตตาของผมพลัง 83,173 นะครับ ผมยังไม่อัพดาวให้กับแอตตาชุดว่ายน้ำเพราะว่าผมรอแอตตาปีกนะผมรอแอตตาปีกนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างไปดูแล้วเดี๋ยวผมรีวิวพวกชุดว่ายน้ำเอาไปใช้ได้แอตตาชุดว่ายน้ำเอาไปใช้ได้มาดูอุปกรณ์กันนะว่าผมใส่อะไรบ้างทำไมพลังถึงเยอะขนาดนี้นะครับก็เป็น Defense ฮะ Defense ประดับเป็นต่างหู Defense 33% ครับแล้วก็หัวใจอีก402 Crit Rate 0.3 Defense อีก85แล้วก็ ATK 431ฮะตรงนี้ตรงสายด้วยนะต่อไปเป็นสร้อยคอครับสร้อยคอเป็น Defense 33% ATK 458 Damage Rate 18 18นะครับแล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์ 4.3 อันนี้โคตรดี Crit Rate อีก 0.6 นะครับต่อมาครับชิ้นนี้ฮะแหวนครับ Crit Rate 12.18 12.18 ATK 533 หัวใจ 437 Damage Rate 19 แล้วก็ Crit Rate 0.83 นะครับ 0.83 ต่อไปครับชิ้นนี้ฮะ เป็นโล่ดาวนะครับโล่ดาวชิ้นเล็กนะครับเป็น ATK ครับ Crit Rate 11.15 HP 405 Crit Rate 8.44 แล้วก็ Crit Damage 5.76 นะครับต่อมาเป็น damage crit ติดดาวนะครับเซตเล็กนะครับเป็น ATK ครับ Damage Critical 4.66% นะครับ HP 315 ATK 109 ATK เปอร์เซ็นต์ 4.22 นะครับผมต่อมาเป็น ATK เปอร์เซ็นต์ฮะไม่ใช่ ATK เฉยๆเป็นเซต Crit Crit rate อัตรา critical ติดดาวนะครับ เป็นโจมตีครับ critical damage 5.43 critical rate 9.82% damage res 2 21 นะครับ แล้วก็ crit rate ก็คือต้าน cri 11.35%นะครับ ต่อไปเป็น def เป็น def ใหญ่นะครับ def ใหญ่ def ดาวนะครับ เป็นโลดาวนะครับ 1615 นะครับ 1615 HP 5.32% ATK 7.42%นี่โคตรเยอะ 7.42 Damage Res 28 แล้วก็ Defense อีก 3.73 นะครับ 3.73%ต่อมาครับเป็น Critical Damage ดาวนะครับ ก็เป็นโล่ครับ พลังป้องกันนะ แล้วก็ ATK 146 โล่เปอร์เซ็นต์ 4.48 Damage Critical 7.51%แล้วก็ ATK 5.13%ต่อไปเป็นโล่ธรรมดา อันนี้ไม่เข้าเซ็ตกับใครแต่ option มันสวยดีนะครับ เป็นโล่ครับที่อัตรา critical 9.35 อันนี้ MATK ไม่คิดอยู่แล้วนะครับสำหรับแอตตาอันนี้น่าจะรีออก เดี๋ยวอนาคตมันมีหินรีออฟใหญ่ เดี๋ยวค่อยล็อก crit rate กับ crit res นะครับ โอ้แต่ว่า crit res มันก็ 11.35 นะครับ ATK อีก 5.97 นะครับ ไม่รู้จะล็อกอะไรเลย ไม่รู้จะล็อกอันไหนเลยนะครับ เพราะว่าหินรีออฟขนาดใหญ่มันล็อกได้แค่2 option คือไม่รู้จะล็อกอะไรเลยเนี่ยมันดีไปหมดยกเว้น MATK เนี่ยไม่น่ามาเลยนะครับผมเพราะว่าแอตตามันไม่ใช้นะครับ MATK ใส่ไปเท่าไหร่ก็เท่ากับ0นะครับ ไม่เพิ่มพลังนะครับ MATK แต่ว่าเสียดาย option มันสวยจริง 3 option เนี้ยมันสวยมากจนไม่อยากเปลี่ยนเลยนะครับผมแล้วต่อมาเป็นอัตรา critical ดาวครับเซตอัตรา critical ดาวนะครับเป็น defense นะครับ crit rate 8.87 critical rate 14.72 14.72 นะ damage res 17 แล้วก็ critical damage 6.49 ครับ นี่คือแอสตาชุดว่ายน้ำผม เตรียมของให้แอสตาร่างปีศาจนะครับ เตรียมของให้แอสตาร่างปีศาจซึ่งแอสตาร่างปีศาจมา ผมจัดเต็มแน่ๆนอนสำหรับดาวนะครับ ขอให้มันได้ 5 ดาวตั้งแต่วันแรกทีเถอะนะครับผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ที่ผมบอกฮะถ้าเกิดผมแอสตาชุดว่ายน้ำ5ดาวแล้ว ถ้าอัพ skill ครบพลัง 83,000แน่นอนครับ 83,000แน่นอน พรสวรรค์ครับพรสวรรค์อันนี้ยังไม่มีสีม่วงนะ แต่อนาคตผมจะซื้อสีม่วงอันนี้มา เป็น def สีม่วงนะครับ ตอนนี้ใช้สีส้มไปก่อน crit rate นะครับ ใส่ crit rate ใส่ def นะครับ ใส่ crit rate ใส่ def แล้วก็ใส่แม่นยำ ตอนนี้ใส่แม่นยำไปก่อนเพราะว่าไอตัว ATK กับ MATK ไม่มีสีส้มนะครับ เลยใส่แม่นยำไปก่อน เออ มันไม่มีอะไรดีกว่านี้แหละ ตอนนี้นะครับ อ่ะ มาดู skill ครับ skill การ์ด skill นี่อัพเต็มนะ ซึ่งการ์ดของแอสตาร่างปีศาจผมก็จะเอาเต็มเหมือนกันนะครับ มันดีตรงนี้ฮะ ความสามารถของการ์ดก็คือ skill 2อ่ะ เมื่อล้างปั๊บ จะให้ผลอมตะกับตัวเอง1 turn อันนี้คือ skill ของการ์ดนะครับ แล้วก็ skill ของการ์ดเป็น skill ติดตัวนะครับ ก็ให้ฟื้นฟูพลังชีวิต 10%ของพลังชีวิตสูงสุดตาม debuff ที่ล้างออกนะครับ มันเข้ากับตัวมันเพราะว่าแอสตามันดีตรงที่ skill 2มันสามารถ ให้ผลล้าง debuff ทั้งหมดกับตัวเองนะครับเมื่อใส่การ์ดจะให้อมตะกับตัวเอง ย้าย debuff หนึ่งชนิดออกจากพันธมิตรทุกคนมาไว้ที่ตัวเอง หนึ่งอย่างอะจะล้าง debuff ของเพื่อน แล้วก็มาใส่ตัวเองแล้วก็ล้าง debuff ออกนะครับอันนี้คือ skill 2ของแอตตานะครับ skill 1ก็ไม่มีอะไรครับโอกาส 60%โจมตีพ้องล้าง debuff 1ล้าง buff ล้าง buff ไม่ได้ล้าง debuff นะล้าง buff 1ชนิดออกจากศัตรูล้าง buff 1ชนิดออกจากศัตรู skill พิเศษครับก็คือยั่วยุยั่วยุ 80%แล้วก็มีโอกาส 25%ยั่วยุศัตรูทั้งหมดเท่ากับยั่วยุทุกตัวมาไว้ที่ตัวเอง แล้วถ้าเกิดอัพ skill เต็มอ่ะเปิดการใช้งาน ยั่วยุของศัตรูที่กำหนด 20%เพราะฉะนั้นตรงนี้คือถ้าเกิดอัพแค่เลเวล2อ่ะมันจะยั่วยุ 100%เลยยั่วยุ 100%กับเป้าหมาย แล้วก็เปิดอัตราใช้งานยั่วยุอีก 3%พวกนี้ก็คือยั่วยุ ตัวที่เหลือตัวที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายมาหาตัวเองนะครับ ส่วน skill ประสานครับก็สร้าง stun สร้าง stun อันนี้จะเหมือนแอสตาร่างปีศาจด้วยเพราะว่าแอสตาร่างปีศาจ skill ประสานของเขาก็ทำ stun เหมือนกันนะครับก็คือตัวมันจริง ๆ มันเป็นตัวแจกฟรีที่เรียกได้ว่า มันใช้ได้นะ มันใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าใช้งานยังไง เดี๋ยวไปไต่หอกัน อันนี้ผมไม่รีบเรื่องไต่หอนะครับ แต่ไต่หอเดี๋ยวเขามีแจกของคืนให้นะครับสำหรับคนที่ผ่าน ชั้นต่างๆไปแล้วนะครับผม ภายใน 7 วันนะครับ มาดูชั้น 91 ครับ ผมยังดองไว้อยู่นะครับ ผมยังไม่เล่นมาดูครับ ถ้าเกิดใช้แอตตาร่างชุดว่ายน้ำเนี่ย ร่างชุดว่ายน้ำเนี่ย ถ้าสมมุติเราเอาไปไต่หอเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันแทราเดไปเลยแทราเดไปเลยนะครับ เออ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะแอตตา จริง ๆ แล้วถ้าเกิดอัพ skill เต็มแต่ว่าผมเก็บทรัพยากรการอัพ skill เนี่ยแบบ บอกได้เลยว่า มันหายากมากจริง มันหายากมากจริงนะครับ มันหายากมากจริงอะโนเอลกางโล่ไปก่อนครับกางโล่ให้กับตัวเอง เดี๋ยวแอตตาที่จริงดึงดูดก็ได้นะ เออ แอตตาจริงๆมันเป็นแท้งที่ดีมากๆนะครับ ส่วนโอ้โห หนักเหมือนกันนะเนี่ย หนักเหมือนกันนะเนี่ยโจมตีหนักเหมือนกันนะเนี่ยแล้ว แบบมันเป็นสีฟ้าไงโนเอลตีไม่เข้าเลย แอตตายูยูใส่ใครดียูยูใส่ debuff สีฟ้านี่แล้วกัน เปิดไปนี่ฮะติดยั่วยุครับมันจะติดโอ้โหแล้วติดหมดด้วยวันนี้45%จริงปะเนี่ย นี่ฮะติดยั่วยุฮะ นั่นแหละฮะ ศัตรูก็จะตีใส่แอตตานะครับแอตตาก็ได้โลโนเอลอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นก็ easy ฮะ easy เปี้ยงไปจังหวะนี้โอเค ยังติดยั่วยุอยู่ด้วยนะนี่ชามี่ฮิวไปครับ ยืนคู่กับชามี่นี่ก็ดีนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้โนเอลติด debuff นะครับ debuff ลดพลังโจมตีนะครับ เดี๋ยวดูแอตตานะครับแอตตาฟาดใส่อย่างนี้ด้วย skill 2ปาดมาตรงนี้ ดูดเห็นไหมเมื่อกี้นี้มันดูดของโนเอลมาครับ อ้าวทำไมมันยังขึ้นอยู่วะเมื่อกี้เห็นมันดูดไปแล้วอ๋อมันยัง <laughs> ขึ้นอยู่วะเมื่อกี้เห็นดูดของโนเอลมาแล้วนะแล้วมันก็ล้างออกไปฮะ แต่นี่ไม่รู้ยังไงมันยังขึ้นอยู่นะ <laughs> เออโอเค ดูดมาหนึ่ง buff ดูดมาหนึ่ง buff ตีไปโอ้ยยังไม่ตายโอเคไม่เป็นไร โนเอลครับไปต่อครับตรงนี้อ้าวได้ skill 2โอเคเพื่อเป็นการ make sure ครับว่าเราจะผ่านอันนี้เรากางโล่ไปอีกทีหนึ่ง นี่ฮะ ตีใส่อาต้าตีใส่โนเอลโนเอลสวนครับสบายบือสะดือโบเลยฮะตรงนี้นี่คือไต่หอชั้น 91 นะครับ จริงๆผมน่าจะผ่าน100ชั้นได้แล้วแต่ผมดองไว้นะครับผมดองไว้ก่อนจะได้มีอะไรเล่นจะได้มีอะไรเล่น ไอ้นั่นมันโถงพี่มันเอาออกไม่ได้อ๋อโอเคขอบคุณมากครับกาตี้ อ๋อถ้าเกิดเป็นโถงมันเอาออกไม่ได้ใช่ไหมโอเคโอเคได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ทำให้ดูเฉยๆว่า มันทำงานยังไงนะสำหรับแอตตาชุดว่ายน้ำนะครับมันเป็นตัวฟรีที่ดีนะเอาจริงๆแล้วเป็นตัวฟรีที่ดีมากนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเก่ง PVP เพราะว่า PVP มันมีตัวเก่งกว่า มันก็เลยไม่ค่อยถูกหยิบมาใช้นะครับอุ้ยติด stun ด้วยตรงนี้โอ้แย่เลย แย่เลยตรงนี้จูเลียก็ติด stun ด้วยโอ้ชามี่ก็ติด stun โอ้แย่จัดโอเคแอตตา skill 2แอตตาจะตายไหมเนี่ยจะผ่านไหมเนี่ยถามก่อนว่าจะผ่านไหมเนี่ย โอ้โหตีแรงจัด เกลางโล่ก่อนครับ92 91 92ตัวที่3โคตรอึด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะให้ชามี่ฮิวไปเรื่อยๆชามี่ฮิวไปเรื่อยๆ ตรงนี้ โอเคมาชามี่ได้ถึง turn heal ครับฮิวไปที่โนเอลครับเพิ่มไป เรามีโล่อยู่ครับเรามีโล่โนเอลก็ combo ไปเรื่อยๆครับตีธรรมดาครับ เนี่ยโอ้โห แรงนะเนี่ยตัวนี้แรงนะเนี่ยแต่แอตต้ายังรับแรงกันให้ได้ดีอยู่ฮะ นี่จูเลียตีไปน่าจะแตกโอเคไปครับ wave ที่2โอ้ตัวถึกทั้งนั้นเลย นะครับ เราก็จะดูฝั่งขวาครับว่าใครเปิดก่อนเป็นตัวสีฟ้าตัวที่1ตัวนี้นะ เปิดก่อนก็ใช้ skill 2จูเลียลดความคล่องตัวครับเสร็จมันก็จะให้ตัวที่3เปิดก่อนละตัวที่3ตีใส่แอตต้าครับสวยครับตรงนี้ตีใส่แอตต้าครับสวยครับกางโล่ก่อนเลยครับกางโล่ให้กับตัวเองครับโนเอล ดีมากครับตรงนี้ ไปครับชามี่ skill heal นะครับ heal ขึ้นไปก่อนฟื้นฟูครับฟื้นฟูเลือดแอตต้าก็กลับมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ ตีไปเรื่อยๆครับตีไปตีใส่ debuffer ติดโล่ครับติดโล่ครับสวยครับ โอเคจูเลียส ตีใส่ใครดีตีใส่ตัวที่1แล้วกัน นี่ไงโอ้ติดคีย์ด้วยลดความคล่องตัวด้วยนะครับสวยงามครับแอตต้ายังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะตรงนี้โนเอลก็ตีไปครับจริงๆ skill ประสานก็ได้นะจะได้ stun 1ตัว ulti ชามี่มา ulti ชามี่ไปก่อนครับ ฮิวมาเต็มแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันด้วยครับตรงนี้สวยงามครับ ต่อไปแอตตาครับขอดึงดูดครับดึงดูดตรงกลางนี่เลยฮะ attacker ครับปาดมาตรงนี้ครับติดดึงดูดครับแต่เพื่อนร่วมทีมไม่ได้ติดนะแต่ว่าก็ยังมาตีแอตตาอยู่ดีนะครับบอทสวยงามครับตรงนี้โนเอลสวนครับน่าจะผ่านได้ไม่ยากนะครับตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู skill ประสานของแอตตาด้วยนะตีตัวหนึ่งตายไปก่อนแล้วกัน ตายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตาสวนมาโอเคเอา skill ประสานโนเอลกับตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ติดยั่วยุอยู่ใส่ตัวที่3นี่ อ่ะตีไปแล้วก็ skill หนึ่งแล้วมันจะติด stun ไหมไม่ติดนะ <laughs> ไม่ติดนะตอนนี้ไม่ติด stun นะโอเคไม่เป็นไร มีโอกาสติด stun อยู่นะครับ skill 2ไปครับปาดไปตรงนี้ เนี่ยมันแทงดีมากเลยนะเนี่ยยังแทงได้ดีอยู่เลยยืนคู่กับชามี่ยังไงคือแบบ easy อ่ะ easy นะครับ ปาดมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็โนเอลกลางโล่เพื่อความ make sure ครับ โนเอลกลางโล่เพื่อความ make sure มา ปึ๊บไป ตีมาโอ้ติด stun โนเอลติด stun เลยไม่สวนนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมีจูเลียสอยู่ จูเลียส skill ยัดไปตรงนี้แล้วเหลือแค่ตัวเดียวแล้วครับ เหลือแค่ตัวเดียวแล้วสวยงามครับนี่ฮะ แอตตาชูน้ำแบกนะครับไม่ใช่ไปแบกนะครับเพราะว่ามันรับแรงกระแทกได้ดีไง รับแรงกระแทกแบบให้โนเอลกลางโล่ให้แล้วก็แอตตาก็ยืนแทงแบบชิวๆนะครับเนี่ย มัน เอาจริงๆใส่ def หมดนี่ผมว่ามันถึกกว่านี้นะนี่ผมใส่ ATK ด้วยนะครับ มันก็เลยประกาศลักษณะนี้โอเคหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับว่า
私はもう弱くない。
ทำไมแอตตาชุดว่ายน้ำมันถึงได้เป็นตัวแจกฟรีที่ดีนะครับผมมันผ่านสายหอได้นะโถงความทรงจำเนี่ยนะครับผมเนี่ยโถงลวงตานะครับไม่ใช่โถงความทรงจำดิโถงลวงตาชั้น 91 นะครับผ่านไปได้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายสวัสดีครับ อันนี้คืออัดหนึ่ง